Hi สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ AEC Channel นะครับ ก็เจอกันอีกเช่นเคยผมพีทอยู่ที่นี่ประจำ วันนี้ค่อนข้างที่จะมีเรื่องราวพิเศษที่จะมานำเสนอ เพราะว่ามันอยู่ในจังหวะพอดีกับฟุตบอลโลกพอดีนะฮะ ซึ่งตอนนี้ฟุตบอลโลกเนี่ยอยู่ที่ประเทศบราซิล เพิ่งเตะกันเมื่อวานนี้ จริงๆแล้ววันนี้วันที่ 13 เมื่อวานนี้วันที่ 12 นะฮะโอเค เป็นฟุตบอลโลกที่ถือว่าเป็นการกีฬามหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ เพราะว่า 4 ปีนี้จะมีครั้งหนึ่งใช่ไหมฉะนั้นวันนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไร ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของว่าแบบพอเวลาเรามีงานอะไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะใหญ่มากๆนะฮะเรามักจะใช้คำว่างานในภาษาไทยที่เราพูดกันนะโอ้งานมหกรรมฟุตบอลโลก งานโชว์บ้าน งานโชว์รถอะไรต่างๆ ทีนี้ไอ้คำว่างานโดยปกติเราจะเข้าใจกันในคำว่า party นะฮะ P A R T Y party ซึ่งจริงๆแล้วงานคำว่า party เนี่ยมักจะใช้กับงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกินเลี้ยงสนุกสนานอย่างเช่น birthday party โอเค wedding party อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้น party เนี่ยเป็นงานก็จริงแต่ว่าเป็นงานเลี้ยงที่มีความรื่นรมมีการกินการดื่มเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่สำหรับงานที่ยิ่งใหญ่อย่างระดับฟุตบอลโลกอย่างเนี้ยเขาเรียกว่า event ครับ E V E N T event ซึ่งบางทีเนี่ยผมเคยได้ยินคนไทยหลาย ๆ คนชอบออกเสียงอาจจะเพี้ยนไปหน่อยนะฮะกลายเป็นออกเสียงว่า even even ซึ่งไม่ใช่ even นะฮะ นั่น even นั่นคือ even แต่อันนี้ event ซึ่งจะเรียกน้ำหนักไปที่ตัว e ก่อนนะครับ e แล้วก็ vent event ก็คืองานเหมือนกัน แต่ว่าไม่ใช่เป็นงานเลี้ยง ไม่ได้เป็นงานเฉลิมฉลอง ฉะนั้นมันจะมีความแตกต่างจาก party อยู่ระดับหนึ่ง ฉะนั้นอย่างตอนนี้เราสามารถพูดได้เลยตอนนี้มันมี big event ในโลกเราณอาทิตย์นี้ณเดือนนี้นั่นก็คือฟุตบอลโลกที่ประเทศบราซิล ซึ่งถือว่าอันนี้หลายๆคนไม่ควรพลาด เพราะถือว่าเป็น big event จริงๆนะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อน big event ฉะนั้น ถ้ามีข้อข้องใจอะไร หรือยังไม่เข้าใจอะไร กริ้งมาหาได้เลยครับ AEC นะครับ สถาบันสอนภาษาอังกฤษที่ปิ่นเกล้านี่นะครับ ผมอยู่ที่นี่ทุกวันไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ บาย.